ใจ อย่างนี้ รักเพียงข้ามปีก็มีอารมณ์
สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับเราให้มาชมนะครับ เป็นงานติดตั้งในรถ dmax 2020 4 ประตูนะครับ
เร็วง่ายได้ มันยากที่ต้อง
เดี๋ยวเราพาไปดูในรถนะครับ อันนี้เป็น
หาความฝันเคย
ชุด เครื่องเสียงนะครับ เป็นแบรนด์ Ground Zero นะครับ
เดือนแล้วยังไม่เคย
หลังเบาะนั้นติดตั้งเป็นชุด 12 นิ้ว Ground Zero นะครับ ปรับจูนด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงก่อนที่เราจะมาดู รายละเอียดท้ายคลิปนะครับ ว่าคันนี้ติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับ เสียงอาจจะรบกวนเยอะนะครับ เพราะว่าบันทึกกันริมถนนนะครับ
เกิดเป็นคนจนต้องทนเหงาใจ อย่างนี้ รักเพียงข้ามปีก็มีอารมณ์สลาย ไม่นึก ไม่ฝันว่ามันรวดเร็วง่ายได้ มันยากที่ต้องทำใจ ส่งเธอไปตามหาความฝันเคย วาดหวัง2 เดือนแล้วยังไม่เคยมีข่าว เงียบ เจอเธอ อีกครั้ง บนหนังสือพิมพ์เล่มใหญ่ ได้เป็นดาราดังฝัน นางลืมเจ้าลืมฝั่งคลองเจ้าลืมทุ่งทองเคยได้ครองความรักร่วมกัน นางลอย เจ้าลอยจากกันเป็นชาวสวรรค์ ไม่หัน มามองชาวดิน
คันนี้ปรับจูนด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ใช้ DSP Ground Zero นะครับ ในการควบคุมเสียงทั้งหมดนะครับ เลือกใช้สินค้านะครับ เป็น Ground Zero ทั้งคันนะครับ แบรนด์ชั้นนำจากประเทศเยอรมันนะครับ
จากใจของพี่ที่ยังรักเธอ เสมอ โชคดีของเธอแล้วที่ได้โบก โบยบิน เมื่อเธอได้ดี ลืมตนว่าคนเดินดิน ก็ยินดี
เสียงเบสนั้นออกที่ประตูเลยนะครับ เป็นการปรับจูนที่ ให้เสียงที่มีความอัจฉริยะมากๆนะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับชุดนี้ เรามาดูข้างในรูปก่อน นะครับชุดนี้เป็นชุดนี้เลยนะครับ ground zero นะครับ จากราคาปกติ 95,000 บาทนะครับปรับลดราคานะครับจัดชุดโปรโมชั่นเพียง 65,000 บาทเท่านั้น แถมลำโพง 1 คู่นะครับมูลค่านะครับเกือบๆ 17,000 บาท นะครับ sub bass เป็น 12 นิ้วนะครับ เริ่มต้นจากแหลมจานนะครับ ขออภัยนะครับเป็นแหลม soft dome นะครับ แหลมคุณภาพสูงจาก Ground Zero นะครับ ชุดนี้สามารถฟังในรถ 50% นะครับในสไตล์ SQ นะครับ ในกรณีที่เรานั่งขับเนี่ยครับเราจะสัมผัสได้ถึง คุณภาพเสียงและก็เวทีเสียงนะครับนักร้อง จะขึ้นมายืนร้องบนคอนโซลเราทั้งวงเลยนะครับ นี่คือความพิเศษนะครับของการปรับจูนด้วย คอมพิวเตอร์นะครับ ฟังนอกรถ ในระบบ SQL ก็จะได้เสียงที่มีความไพเราะสมจริงนะครับ เสียงเบสจะมากองอยู่ที่ประตูทั้งหมดเลยนะครับกลางและเบส นะครับทั้งที่เสียงเบสอยู่หลังเบาะนะครับ เบสจะมาอยู่ที่เดียวกับตัว mid bass เลยนะครับ sub bass หลังเบาะนะครับ 12 นิ้ว Ground Zero นะครับ เป็น sub bass ที่สมจริงที่สุดในยุคนี้นะครับ ให้เสียง sub bass ที่นุ่มลึกนะครับ แล้วก็ทรงพลัง นะครับ ผมให้เป็น sub bass เบอร์หนึ่งนะครับ ที่ผมชื่นชอบนะครับ ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ตกแต่งนะครับ งานขอบ ไฟ นะครับ เป็น LED นะครับ ทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้นงาน เราตัดด้วยงาน CNC นะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบ นะครับ แล้วก็ใช้เครื่อง CNC ในการตัด ฉะนั้นงานจะออกมาแบบ 100% นะครับ ความแตกต่างของ Ks Sound ชลบุรี กับที่อื่นก็คือที่นี่จะเนี้ยบมากๆนะครับ ลูกค้านี่บ่น กันหลายคนเลยครับว่าเนี้ยบไปไหนนะครับทำนาน ต้องบอกเลยว่าต้องเนี้ยบครับ ลูกค้าจ่ายเงินเต็ม 100% งานออกไปต้องเนี้ยบ 100% นะครับ จะมาเอาเร็วๆ ช่วยๆ ไม่ได้นะครับ งานแผงประตูนะครับ ปรับมุมองศานะครับ ให้ฟังดีทั้งในรถและนอกรถนะครับ หุ้มโดยผ้าอาคันทารานะครับ ชิ้นงานอะคริลิกนะครับ ตัดด้วยงาน CNC นะครับ tweeter นะครับ แหลมหูช้างนะครับ ขึ้นงานให้ได้ฟัง ดีได้ทั้งในรถและนอกรถนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนของการปรับจูนเมมนอกรถนะครับ เป็น DSP Ground Zero มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่คือPower Amp Ground Zero นะครับ ตัวนี้เลือกขับเสียงแหลมคู่เดียวนะครับ เสียงแหลมคู่นี้คู่เดียวทำไมต้องขับคู่เดียวในเมื่อเสียง Power Amp ขับได้ตั้งเยอะแยะ ต้องบอกเลยว่าเราเน้น คุณภาพเสียงเราไม่ได้เน้นเรื่องของจำนวนนะครับ ฉะนั้นเรามุ่งหวังในเรื่องของคุณภาพเสียงเป็นหลักมากกว่าความดังนะครับ Power Amp ขับ sub นะครับ 1,500.1 จากค่าย X นะครับ ขับ sub 12 นิ้ว Ground Zero เบาะนั้นนะครับยังคงใช้งานได้คงเดิมนะครับ ใครที่ อยากติดเครื่องเสียงนะครับ ในชุดพลังเสียงแบบนี้ นะครับ แต่ไม่อยากที่จะรื้อเบาะออกนะครับ แต่อยากได้เสียงมันๆเนี่ยนะครับ รูปแบบนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู DSP นะครับ เป็น ที่ควบคุมการปรับจูนทั้งหมดนะครับ จะอยู่ใต้เบาะ ตรงนี้นะครับ เป็น DSP Ground Zero นะครับ 6-8 นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธนะครับ บลูทูธของ Ground Zero นะครับ เชื่อมต่อกับมือถือฟังเพลงตรงยิงตรงเข้า DSP เลย นะครับ ตัวนี้เป็น Power Amp Ground Zero นะครับ ขับเสียงกลาง ตอนนี้งานยังเก็บงานไม่เสร็จนะครับ จะต้องมีฝาครอบ power amp ตัวนี้นะครับ ให้เท้าเหยียบได้สบาย นะครับ แล้วก็จะมีฝาครอบของแอมป์ตัวนู้นนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำ นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะ จูนเสร็จแล้วเราก็ต้องทำเก็บงานอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันครับ ครับอันนี้ก็เป็นแบตนะครับเปลี่ยนแบตใหม่นะครับ เป็นแบตวีก้านะครับ ไซส์ใหญ่เลยครับไซส์ใหญ่กว่าที่จะใส่ได้นะครับ ต้องมีการแปลงขานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ฟิวส์นะครับ เลือกใช้เป็นฟิวส์3ตัวนะครับ อิสระนะครับ วันนี้ก็คิว หนาแน่นมากนะครับ วันนี้เรามาจูนข้างร้านตอนนี้ในร้านมีติดตั้งกันทั้งหมด 4-5 คันนะครับสำหรับรถ4ประตูล้วนๆเลยครับ ก็ นะครับ ตัวนี้นะครับ ลืมบอก ตัวนี้เป็นหน้า DSP นะครับ ควบคุมเสียงทั้งหมดผ่านตัวนี้เลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เร่ง volume นะครับ เบาเสียงซับวูฟเฟอร์หรือเลือก memory ในการเปิด หรือเลือก line in นะครับ ว่าจะฟังเพลงจากไหน ฟังเพลงจากเครื่องเล่นเดิม หรือฟังจากบลูทูธหรือฟังจากสาย optic นะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ